ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 นะครับวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งเป็นบอลทีมชาตินะฮะเนเธอร์แลนด์เจอกับโครเอเชียในรอบ รองชนะเลิศนะครับสำหรับลีก A นะก็หาแชมป์ลีกแค่นั้นเองนะฮะสำหรับทีมดังๆนะ ซึ่งเกมในวันนี้ก็คงจะออกมาน่าสนุกเหมือนกันครับหยิบยกมาคู่เดียวนะฮะก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครที่รู้สึกว่ามันใช่เนี่ยฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันนะ ก่อนอื่นนะครับสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับสำหรับ ผลบอลที่เกิดขึ้นนะครับเช้านี้เลยนะเวลาตี 4โคลอนนะครับเอาชนะบอลเต็งของผมอย่างเอสตูเดนเตสไป1-0นะครับดิเฟนซี่นะฮะทำได้ดีจริงๆครับราคาไหลก่อนเตะไปครึ่งครบลูกเลยนะครับเอาชนะไปถึง2-0แล้วก็นะครับทูนะครับทาคุมันนี่ชนะโกดาครูส 2-1 นะครับก็3ตัวผมผิดหมดเลยผมถูกอยู่ตัวเดียวนะครับเมื่อวานนะฮะกิมนาเซียเอาชนะทางด้านของฮูลาคันไป1-0นะก็ต้องที่จริงคู่นี้มันน่าเล่นมากกว่านะครับอยู่โซนท้ายตารางอะไรประมาณนี้ดังนั้นเดี๋ยวต้องไปลุยกันต่อสำหรับวันนี้นะครับขอแก้ตัวกันนิดนึงนะเมื่อวานไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นี่นะครับโดนไปนะฮะเป็นเอสตูเดนเตสนะครับถึงโดนไปเกือบ 900,000 นะเล่นบอลเต็งไปด้วยนะครับดังนั้น week นี้ก็สูสีกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับไปลุยกันเลยนะสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกนี่นะครับเดินทางมาถึงในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับทางด้านของ ลีก A นะครับเนเธอร์แลนด์จะเจอโครเอเชียนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นสเปนเจอกับอิตาลีนะฮะก็ถือว่า เป็นทีมเด่นทีมดังในรายการนี้กันเลยที่มาเจอกันนะครับโครเอเชียเนี่ยทะลุเข้ามาตลอดเลยนะก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานกับทีมชาติได้ดีจริงๆนะครับแต่ว่ามาเจอกับเนเธอร์แลนด์นะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนียวเหมือนกันนะผมมองว่าแบบนั้นนะครับวันนี้ราคาที่ออกมาเนี่ยนะครับเป็นบอล3หน้าพอสมควรครับแรกๆเริ่มเนี่ยเปิดราคาที่แค่เสมอครบครึ่งดังนั้นตอนนี้ราคาไหลไปครึ่งลูกส่งให้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์พอสมควรนะครับอัตราพูเนี่ยเป็นต่อนะครับถึงเกือบ2เท่าเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ราคาเสมอจ่าย 3.35 ดังนั้นมีโอกาสจบเสมอกันอยู่พอสมควรนะฮะสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบนะครับดังนั้นก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะเฉือนกันเยอะหรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องดูสถิติต่างๆในรายการนี้ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีหรือไม่นะครับทั้งคู่เคยเจอกัน1ครั้งนะครับย้อนกลับไปเนี่ยนะเมื่อปี 2008 นู่นเลยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับซึ่งเนเธอร์แลนด์กดไปถึง3-0นะผลงานของเนเธอร์แลนด์นะครับในศึกยูโรนะฮะเพิ่งเอาชนะทางด้านของยิบรอสตาร์มา 3-0 ก่อนหน้านี้แพ้ฝรั่งเศสนะครับเวิลด์คัพก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับยูฟ่าเนชั่นลีก6นัดหลังสุด นะของทางด้านของเนเธอร์แลนด์ก็ต้องบอกว่ามีผลงานที่ดีพอสมควรนะครับ6นัดเสมอเพียงแค่โปแลนด์แค่นัดเดียวนะครับนอกนั้นเก็บเรียบทั้งหมดเลยนะครับ5นัดเนี่ยนะครับเป็นการชนะเบลเยียมนะครับแล้วก็โปแลนด์ไป ในบ้านของโปแลนด์นะแต่ในบ้านของตัวเองเสมอนะฮะแล้วก็ชนะเวลด้วยนะครับแล้วก็เบลเยียมเนี่ยเก็บไปทั้งไปทั้งกลับเลยดังนั้นผลงานค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ในรายการนี้นะครับสวยสดงดงามจริงๆครับ ครับข้ามฝั่งมาดูของโครเอเชียกันบ้างนะครับก็เน้นหนักไปทางด้านของเสมอซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับ World Cup นะก็ทะลุไปนะครับในรอบลึกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้รายการล่าสุดครับเป็นทางด้านของยูโรเนี่ยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเอาชนะตุรกีไป 2-2 2-0 นะครับแล้วก็เสมอเวลมานะครับแล้วก็ในรายการนี้เนี่ย6เกมหลังสุดนะครับนะฮะก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับชนะไป4เสมอ1แพ้ให้กับออสเตรียเกมแรกแค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นเก็บเรียบเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในโซน Group of Death เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาผ่านทางด้านของ ฝรั่งเศสมาได้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับเดนมาร์กผ่านฝรั่งเศสเนี่ยนะครับสะดุดแค่ออสเตรียนะครับแล้วก็สุดท้ายไปตกออสเตรียคาบ้านถึง3-1นะครับก็ย้ำแค้นมากินราคามา5เกมติดแล้วครับสำหรับในรายการนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันจริงๆนะครับ10นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเนเธอร์แลนด์กดไป19ครับเสีย10มี9ประตูนะครับที่ผลงานอาจจะดีกว่าโครเอเชียนิดนึงนะครับสำหรับราคาแบบนี้โครเอเชียเก็บเรียบเลยนะโอ้โหนะครับสวยสดงดงามฮะส่วนตัวบาดเจ็บไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับมีแต่เซนเตอร์แบ็กนะครับสำหรับโครเอเชียนะกอร์ดิรานะครับกอร์ดิโอนะ ส่วนมัสไตสโตรวิกนะครับมีการบาดเจ็บอยู่นะครับแผงหลังมีฝั่งละตัวก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรใดนะครับเกมนี้เดี๋ยวจะพักยาวเลยนะครับมาเตะนัดรอบก่อน รอบรองชนะเลิศเดี๋ยวไปเจอกันสำหรับบอลยูโรเลยนะครับในนู่นเลย นะฮะในเดือนกันยายนนะก็ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ตัวที่คาดว่าน่าจะลงนะครับสำหรับทั้งคู่นะฮะขนชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ครับโคดี้กักโปยืนหน้าเป้านะครับเบิร์กไวอาจจะเก่าๆไปนิดนึงนะครับมาเร่นนะครับไซมอนนะครับเดจองเดรูนนะครับฟานไดครับยืนคู่กับเดอะไรท์นะฮะ นะครับนาธานอาเก้รวมถึงดัมไฟด้วยก็เป็นแผงหลังนี่เป็นชุดดังหมดเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นบาโรนะฮะก็ตัวบาดเจ็บไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทั้งคู่นะส่วนทางด้านของโครเอเชียครับปาซาริชนะครับกามาริชนี่นะฮะปาแล้วก็เปริซิสนะครับโควาซิตครับโบโซวิชลูก้าโมดิชนะครับแล้วก็สุตาโร่นะครับอิริโซซานะครับแล้วก็จูเลโนวิชผู้รักษาประตูเป็นนะครับเรวาโควิชนะก็ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยสูสีกันพอสมควรนะครับเนเธอร์แลนด์มีดีที่แผงหลังนะครับหลังบ้านค่อนข้างที่จะแน่นปึ๊กเลยทีเดียวครับส่วนโครเอเชีย แผงหลังอาจจะหน้าใหม่บ้างนะครับสะสมปรับไปกันเข้ามาแต่ว่าเกมในแดนกลางต้องบอกว่าเก๋าเกมสุดๆแล้วนะครับสำหรับโครเอเชียในชุดนี้ค่อนข้างที่จะแน่นในแดนกลางพอสมควรมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับผัดกันรับผัดกันรุกอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าตัดขาดกันที่กองหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับความเก๋าความเก่งเนี่ยโคดี้กักโปอาจจะเป็นที่น่าจับตามองร่วมกับมาเล่นก็ได้นะครับเบอร์ว่าอาจจะ เก่าๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่าทางด้านของโครเอเชียเนี่ยนะครับเปริซิตหรือว่ากามาริตเนี่ยพักหลังมาโชว์ผลงานกับทีมชาติไม่ ผมคิดว่าไม่ค่อยที่จะ หวือหวาสักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับมาหอเปริซิตนะครับก็นัดที่6นะก็โชว์ผลงานได้ดีครับติดดาวมารวมถึงเดียรอบเลนด้วยสำหรับแผงหลังนะครับแล้วก็ทางด้านของเวอร์จิลฟานไดนะครับก็ติดเป็น Team of the Week นะครับเข้ามานะโครเอเชียนะครับก็เก็บมา13แต้มนะส่วนทางด้านของเนเธอร์แลนด์เก็บไป16ไม่แพ้ใครเลยนะครับในรายการนี้ก็ต้องยอมรับว่าดีกว่าจริงๆนะครับในรอบ5มีใครกันบ้างนะครับเอ็มบัปเป้ชิรูนะครับกักโปก็ติดมาอยู่ครั้งหนึ่ง นะฮะส่วนเกมที่4ก็ต้องเราก็ต้องไล่เลียงไปนะครับโคดี้กักโปฮะโชว์ผลงานได้ดีจริงๆแต่พักหลังนะครับจูรันโดวิชนะครับแล้วก็สแตนิชิสนี่นะครับก็แผงหลังก็สวยงามเหมือนกันนะครับรอบ3นะครับก็นี่ครับเดปายนะฮะเอ็มบัปเป้ดัมไฟผมมองว่าเกมในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของสถิตินะครับในสถิติผู้เล่นเนี่ยอาจจะออกไปทางด้านของฝั่งเนเธอร์แลนด์ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับเมมฟิสเดปายเดลินบินนะครับเฟงกี้เดยองโอ้โหนะฮะ ก็ถ้าความได้เปรียบเนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยนะผมคิดว่าแบบนั้น ก็คงได้เปรียบอยู่ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์กว่าอยู่แล้วนะครับก็ ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับสถิติที่น่าสนใจผมก็ยังคงมองว่าเนเธอร์แลนด์อาจจะมีดีกว่านิดนึงนะครับในแผงหลังคือแผงหลังมันแน่นนะถ้ากองหลังแน่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับโครเอเชียอาจจะอึดอัดกันไปบ้างนิดนึงครับดูจากฟุตบอลโลกหรือว่านัด ล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่านะครับทางด้านของโครเอเชียเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร คือมันอาจจะมีติงๆนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็กดยับมาเลยนะครับ 3-0 แพ้กับฝรั่งเศสแค่นั้นเองนะครับแต่ในรายการนี้ มันดีกว่าจริงๆครับสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะแล้วก็อาจจะเอาจริงเอาจังในเกมนี้ก็ได้นะครับโครเอเชีย พักหลังมาอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันจริงๆนะครับเล่นดีแต่ไม่มีสกอร์มันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะดังนั้นวันนี้ตัวที่น่าจับตามองก็อยู่ตรงโคดี้กักโปจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนโครเอเชียมันดีตรงแผงกลางแค่นั้นเองซึ่งเป็นชุดที่เล่นกันมานานนมแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็อาวุธหนักของทางด้านเนเธอร์แลนด์ยังคงมีให้เห็นกันอยู่นะดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่านะครับเลือกไปที่ฟุตบอล ที่มันกำลังดีในรายการนี้ดีกว่านะครับรายการนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเขายังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับหาผู้ชัยชนะเดี๋ยวไปเข้าชิงกันในนัดหน้านะครับดังนั้นคู่นี้ นะครับชาวดัตช์นี่นะครับเขาเรียกอะไรนะกังหันสีส้มนะ <laughs> มันหลายไอ้นะฮะมันหลายฉายาเหมือนกันนะอัศวินสีส้มนะครับเนเธอร์แลนด์นี่นะครับแล้วก็ตามหมากรุกโครเอเชียดังนั้นผมเลือกเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์อาจจะ ผมคิดว่าน่าจะเฉือนนะไม่น่าจะหนักกันขนาดนั้นเพราะเนเธอร์แลนด์ค่อนข้างที่จะรัดกุมในเกมรับพอสมควรนะครับหรือก็ชอบในเกมโต้กลับอยู่แล้วนะสำหรับโครเอเชียแต่ว่าเกมในวันนี้ผมคิดว่าทนทานอาวุธหนักของเนเธอร์แลนด์ไม่ได้หรอกครับนะฮะดังนั้นฟันธงที่เจ้าบ้านนะครับข้อมูลทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับใครที่ชื่นชอบหรืออยากติติงหรืออยากได้ข้อมูลตัวส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วหวังว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนจะร่ำๆรวยๆนะครับถูกอกถูกใจเดี๋ยวตัวอื่นนะครับไปลุ้นกันในบอลสดแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม